เมนูเส้นเป็นเมนูโปรดของใครหลายๆคน ผัดซีอิ๊วก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยนะครับ หมูหมักนุ่มๆคะน้ากรอบๆ กับรสชาติที่ชอบเส้นที่ใช่ จะเส้นใหญ่เส้นเล็กก็จัดได้ตามใจนะครับ แต่ใครที่ผัดเส้นเล็กแล้วพันกันเป็นก้อน วันนี้งบน้อยอร่อยด้วยจะมาบอกวิธีผัดนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ตามมาครับ ไปครับ ส่วนผสมของเส้นเล็กผัดซีอิ๊วนะครับ มีเส้นเล็กครับ เส้นเล็กนี่จะใช้เป็นเส้นเล็กก๋วยเตี๋ยวก็ได้นะครับ เป็นเส้นจันทร์เส้นผัดไทยก็ได้นะครับ วันนี้ผมใช้เป็นเส้นผัดไทยนะครับ มันจะใหญ่กว่าเส้นเล็กหน่อยนะครับ เราแช่น้ำให้นิ่มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเส้นแห้งหรือว่าเป็นเส้นสดนะครับ ให้เราแช่น้ำให้พอนิ่มนะครับ ไม่ต้องถึงกับนิ่มมากนะครับ เราจับดูพอนิ่มๆนะครับ คะน้าครับ แยกก้านแยกใบไว้ให้เรียบร้อยนะครับ เนื้อหมูครับ ชอบส่วนไหนก็ใช้ส่วนนั้นนะครับ แต่ถ้าต้องการความนุ่มนะครับ แนะนำเป็นสันคอนะครับ ไข่ไก่ครับ ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม น้ำตาลทราย กระเทียมสับครับ ซีอิ๊วดำครับ ซีอิ๊วดำหวานนะครับ พริกไทยป่นครับ ส่วนเครื่องปรุงที่เราจะใช้หมักหมูนะครับ มีซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม ไข่ไก่ น้ำตาลปี๊บ น้ำมันพืชครับ เริ่มที่หมักหมูกันก่อนเลยนะครับ เนื้อหมูนี่ครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ถ้าต้องการความนุ่มให้ใช้เป็นส่วนสันคอนะครับ จะมีติดมันแทรกนะครับ แบบนี้นะครับ มันจะมีความนุ่มนะครับ หมักหมูก็ง่ายๆครับ หมักง่ายๆครับ ซีอิ๊วขาวครับ ซอสหอยนางรมครับ น้ำตาลปี๊บครับ เสร็จแล้วก็นวดครับ ให้ส่วนผสมเข้ากันครับ ยิ่งนวดเยอะหมูยิ่งนุ่มนะครับ นวดนานๆนะครับ นวดจนส่วนผสมจนเครื่องปรุงของเราซึมเข้าในเนื้อหมูนะครับ ในตอนเราหมักเนี่ยครับ เราจะใส่น้ำเย็นลงไปนะครับ น้ำเย็นจัดๆสักหน่อยก็ได้นะครับ จะทำให้หมูเรามีความนุ่มขึ้นนะครับ ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วก็ใส่ไข่ครับ ก็ปิดท้ายที่น้ำมันพืชครับ ถ้าเพื่อนๆทำเมนูนี้นะครับ ให้ทำขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนแรกนะครับ การหมักหมูนะครับ เสร็จแล้วก็ให้เราไปเตรียมพวกคะน้า เตรียมเครื่องปรุง เตรียมอะไรทุกอย่างให้พร้อมนะครับ ก็สามารถผัดได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครจะหมักทิ้งไว้นะครับ แช่ตู้เย็นไว้ ยิ่งนานยิ่งดีนะครับ ยิ่งนานยิ่งนุ่มนะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการให้คะน้ามีสีเขียวสดสวยนะครับ ตอนที่เราไปผัดนะครับ ไม่ดำคล้ำนะครับ ก็ให้เราลวกก่อนนะครับ ตั้งน้ำให้เดือดครับ ใช้ไฟแรงจัดๆเลยครับ ใส่เกลือลงไปประมาณสักครึ่งช้อนนะครับ ใส่ก้านคะน้าลงไปก่อนครับ ก้านคะน้าจะมีความแข็งนะครับ ให้เราใส่ลงไปก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ความกรอบก็ตามชอบเลยนะครับ ต้องการกรอบก็ลวกแป๊บเดียวครับ ใส่ก้านคะน้าแล้วก็ตามด้วยใบครับ ลวกพอใบสลดนะครับ ครับแค่นี้ก็ครับ แค่นี้แหละครับ ก็ปิดแก๊สได้เลยครับ เราตักแช่น้ำเย็นไว้ครับ น้ำเย็นธรรมดาเนี่ยครับ สำหรับเส้นนะครับ ก่อนจะผัดนะครับ ผมจะคลุกซีอิ๊วไว้ก่อนนะครับ ซีอิ๊วดำนะครับ ความเข้มก็ตามชอบเลยนะครับ เส้นเล็กนี่ปกติก็ผัดยากอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นเราเตรียมของทุกอย่างให้พร้อมเลยครับ นะครับเราก็คลุกเส้นไว้ประมาณนี้ครับ สำหรับเครื่องปรุงที่เราจะใส่นะครับก็มี3อย่างนะครับซีอิ๊วขาวซอสหอยนางรมแล้วก็น้ำตาลทรายนะครับให้เราผสมไว้เลยนะครับ ก็ตามชอบนะครับตอนนี้เราสามารถชิมก่อนได้นะครับ จะเอาอะไรนำนะครับเค็มนำหวานตามถ้าใครไม่ชอบหวานปรับรสเอานะครับ คนเราชอบไม่เหมือนกันนะครับ คนให้ละลายนะครับแล้วก็พักรอไว้ครับเตรียมทุกอย่างพร้อมแล้วเราก็มาผัดกันเลยนะครับตั้งกระทะให้ร้อนครับใส่น้ำมันพืชครับ ตามด้วยกระเทียมสับครับ เจียวกระเทียมให้หอมก่อนนะครับ แต่ไม่ต้องเหลืองมากนะครับไม่ต้องถึงกับไหม้นะครับให้พอมีกลิ่นหอมนะครับ แล้วก็ตามด้วยหมูหมักของเราครับ ให้เราใช้ไฟกลางๆนะครับใช้ไฟกลางๆในการผัดนะครับช่วงแรกเนี่ยนะครับ ผัดหมูให้สุกสักประมาณ 70-80% ก่อนนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับเนื้อหมูนะครับถ้าต้องการความนุ่มนะครับให้ใช้เป็นสันคอนะครับเป็นส่วนสันคอนะครับมันจะมีติดมันนะครับ มันจะนุ่มกว่าส่วนอื่นนะครับ ใครไม่ชอบก็จะใช้เป็นสันนอกหรือสันในก็ได้ครับ ตามสะดวกเลยครับ เราผัดไปเราก็สังเกตไปนะครับว่าหมูเราสุกประมาณไหนนะครับ ไม่ต้องให้สุกมากนะครับเพราะถ้าสุกมากเนี่ยครับหมูมันจะแข็งมันจะกระด้างนะครับ พอหมูเราสุกประมาณสัก 70-80% นะครับเราก็เตรียมใส่ไข่นะครับ ใส่ไข่เลยครับ ไข่ก็ตามชอบนะครับมากน้อยนะครับสำหรับผมนะครับผมชอบใส่ไข่เยอะๆนะครับ เมนูผัดซีอิ๊วนะครับชอบใส่ไข่เยอะๆชอบออกหวานหวานนะครับผมสำหรับผมนะครับ ออกเค็มหวานนะครับ เพื่อนๆก็ไปปรับรสเอานะครับ รอให้ไข่มันเซ็ตตัวแป๊บหนึ่งนะครับ พอไข่เป็นประมาณไข่ข้นเนี่ยครับให้เราใส่เส้นเลยครับ แล้วก็ตามด้วยเครื่องปรุงของเราเลยครับที่เราผสมไว้นะครับ ใส่ลงไปเลยครับ เราเตรียมทุกอย่างให้พร้อมนะครับ ช่วงนี้ให้เราเร่งไฟขึ้นมานะครับเป็นกลางครับเป็นไฟกลางๆค่อนไปแรงเลยนะครับ เราจะใช้เวลาสั้นๆนะครับ เส้นแป๊บเดียวมันก็นิ่มแล้วนะครับเพราะว่าเราแช่น้ำมาแล้วนะครับ ก็จะโรยด้วยพริกไทยนิดหน่อยครับตามชอบเลยนะครับ ผมก็จะใส่ผักเลยนะครับ ผักนี้ก็เราก็ลวกสุกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นใช้เวลาผัดแป๊บเดียวนะครับพอเส้นร้อนนะครับ ผัดพอเป็นมีไอความร้อนขึ้นนะครับ พอทุกอย่างร้อนนะครับเส้นร้อนคะน้าร้อนนะครับประมาณนั้นนะครับ นี่ครับเส้นก็จะไม่ติดกันเส้นก็จะเหนียวนุ่มนะครับเส้นก็จะไม่พันกันนะครับ นี่ครับ วันนี้ใช้เป็นเส้นจันทร์นะครับเหนียวนุ่มน่ากินมากครับครับ ประมาณนี้ครับปิดแก๊สได้เลยครับ กระทะใหญ่อีกแล้วครับวันนี้ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟครับ เส้นเล็กผัดซีอิ๊วครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ น่าทานอีกแล้วครับ ถูกใจคนรักเส้นอีกแล้วครับ สูตรนี้เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะครับถ้าชอบก็ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดี